ลงจากหาน วิ่งเลยครับ ทุกคนนะครับส่งกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้กับ
วิ่ง ชัยวิสิทธิ์
ตะไลสิบล้านที่มีชื่อว่า ชัยวิสิทธิ์เหินฟ้า ตะไลที่ใหญ่ที่สุดในโลก เข้าแล้ว หมุนแล้ว
หมุน
ไปแล้วก็เสียครับท่านขอเสียงปรบมือดังๆครับ ไปสิบล้านของ ลมช่วงนี้จะมีมาทางเราเพราะฉะนั้นก็ขอให้หลีกใกล้ๆ
ดูบั้งไฟนะครับอย่าวิ่งนะครับดูบั้งไฟ
ไปนะครับ
ดูบั้งไฟตอนนี้ดูบั้งไฟนะครับล่มจะกลางหรือไม่
เราอย่าวิ่งไปไหน
ล่มไม่กลางนะครับ
ล่มไม่กลาง
ขอให้หลีกหลีกนะครับ ล่มขาดออกแล้วอย่าวิ่งนะครับค่อยๆเคลื่อนเคลื่อน เคลื่อนหลบเคลื่อนเคลื่อนหลบ
ลงแล้วครับ ก็ดูนะครับ